จากคุณสิงห์ทองนะคะ สวัสดีครับ คือว่าผมทำงาน บางครั้งก็อดนอนก็หาเงินข้ามวันไปเลย แล้วไม่รู้เป็นอะไร หรือใครเคยเป็นไหม คือผมปวดหัวใจตลอดเวลาเลยครับ ยิ่งหายใจ ยิ่งปวด แค่จับหน้าอกข้างซ้ายแล้วกดก็เจ็บ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ ทรมานมาก
ก็มันเกิดจากกล้ามเนื้อเกร็งตัวบริเวณหน้าอกนั่นแหละ กล้ามเนื้อที่เกร็งตัวบีบเอาทุกข์ใจทุกข์กายออกไป นะมันเกิดจากพิษใจพิษกาย นะพอกล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบออกมันก็ จุกนะพิษต่างๆในร่างกายเขาดันออกไปทั้งพิษใจทั้งพิษกาย นะกล้ามเนื้อก็พยายามเกร็งตัวบีบออกมันก็เลย เลือดลมไหลเวียนไม่ได้ ก็หายใจไม่ออก นะวิธีการแก้ก็ต้องระบายพิษใจพิษกายออกกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวกอาการ เจ็บหัวใจแน่นหน้าอกมันก็จะหายไป นะอย่างเงี้ยก็ต้องระบาย พิษออก นะจิตใจก็ต้องเพิ่มศีลขึ้นไปอย่างน้อยศีลห้าตรวจสอบดีๆแล้วก็เพิ่มให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น นะ ศีลห้าทำอย่างถูกตรง นะจน ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม รู้เพียรรู้พักฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์ นะอันนี้ก็จะเป็นศีลที่สมบูรณ์ไปเป็นลำดับลำดับ นะลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นไปเป็นลำดับฝึกเรียนรู้สมดุลร้อนเย็นทีนี้ด้านจิตใจทำไปแล้วก็ไม่มีพิษใจที่กล้ามเนื้อจะต้องไปเกร็งตัวบีบออกแล้ว ด้านร่างกาย ก็เรียนรู้ว่ามันเป็นเย็นเกินร้อนเกินหรือว่าร้อนเย็นพันกัน นะก็ตรวจสอบว่ารับเย็นรับร้อนหรือร้อนเย็นพันกันรับอะไรสบายก็ใช้ตัวนั้นแหละ นะก็ใช้ตัวนั้นนะอะไรสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน นะเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานก็กินอาหารสมุนไพรนั้นเข้าไป หรือว่าใช้วิธีการใดที่รู้สึกสบาย นะก็ใช้วิธีการนั้น นะ ถ้าเราระบายพิษร้อนเย็นไม่สมดุลออกใส่ตัวที่สมดุลร้อนเย็นเข้าไป นะกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวก นะก็จะหายอาการนั้นได้นะ ใจก็ไร้ทุกข์ดีงามแล้วนะ อาหารกายบริหารวัตถุต่างๆก็ใส่เข้าไปให้สมดุลระบายตัวไม่สมดุลออกด้วยวิธีการต่างๆก็จะช่วยได้ นะถ้าทำได้ถูกต้องก็จะ อาการดังกล่าวก็จะหายไป นะการถอนพิษด้วยวิธีการต่างๆที่มาเสริมหนุนถ้ามีปัญหาบริเวณหัวใจก็มีการกดเส้นลมปราณกัวซา บริเวณหน้าอกหรือหลังอย่างนี้เป็นต้นนะกัวซาแขน หรือสวนล้างลำไส้ใหญ่ช่วยระบายพิษทางลำไส้ใหญ่หรือจะอบสมุนไพรหรือว่าดมสมุนไพรที่ถูกกัน นะใช้สมุนไพร อาจจะมีสมุนไพรพวก อะไรที่เขาสกัดมาแล้วที่ใช้ดมได้ก็ได้หรือเราจะเอาสมุนไพรที่ถูกกันนะไปต้มให้เดือดประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็ยกออกแล้วก็เอาผ้าคลุมแล้วก็ดมเอาอย่างนี้ยกออกมาจากเตาไฟแล้วก็เอาผ้าคลุม ศีรษะนะคลุมไปที่ตัวสมุนไพรแล้วก็ดมเอาเท่าที่เรารู้สึกสบายก็ได้นะอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ เส้นเลือดขยายตัวดีนะ เพื่อให้เกิดสมดุลให้เส้นเลือดขยายตัวดีคลายตัวดี ทั้งคลายตัวออกทั้งขยายตัวทำให้เลือดลมไหลเวียนดีก็จะ ลดอาการไม่สบายนั้นได้ จนหายในที่สุดได้ นะอ้าวเชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ